สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพุธที่ 8 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันหลังเกมนะที่เชลซีก็ บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซแบบอืดจับเลยนะครับ 3-2 นะครับ ก็ได้ประตู จาก ทางโอลิวิเยชิลูนะครับ คริสเตียนพูลิซิชแล้วก็แทมมี่ เอบราฮัมนะครับ เอาเป็นว่า ข้อดีอะไรต่างๆเราก็เห็นในเกมไปแล้วนะครับสำหรับเกมวันนี้มันก็ ไอเรื่องน่าพูดถึงก็คือน่าจะเป็นเคิร์ตซูมานะที่ เป็นนักเตะที่เซฟ3แต้มให้กับเชลซีในวันนี้เลยนะครับอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ใช่ลูกประตู 3-1 นะครับจากแทมมี่แล้วก็มาเสีย 3-2 อะไร ช่วงหลังไม่ใช่นะครับลูกนั้น โอกาสที่เชลซีหนีเป็น 4-2 มันก็เยอะนะครับจากวิลเลียนเมสันเมาส์แล้วก็แทมมี่ด้วยนะ แต่ก็ ทำไม่ได้มันเลยมันเหนื่อยช่วงท้ายเกมนะครับมันก็เลย ทำให้เกิดฮีโร่ในเกมนี้ก็คือเคิร์ตซูมานะครับที่เซฟจังหวะสุดท้ายที่จังหวะสุดท้ายเลยที่เบนเตเก้หลุดไปแล้วก็ ซูมามาบล็อกได้ก่อนนะก่อนที่เบนเตเก้จะยิงเข้าไปก็เลย ทำให้เชลซีได้3คะแนนสำคัญมานะครับ เลยทำให้ขึ้นไปอยู่อันดับ3ชั่วคราวนะครับ ก็แซงเลสเตอร์ขึ้นไปนะครับ เราไปดูรายชื่อกันก่อนครับก็ ไม่ค่อยแปลกนะที่ จัดประมาณนี้นะผมพูดใน before the match ไว้แล้วนะว่า ผมเชื่อว่ายังไงถ้าเกมที่แล้วซูมาเล่นดีผมว่าน่าจะลงอ่ะนะครับต้องให้เขาลงนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าส่งคริสเตนเซ่นมาไม่ใช่รูดิเกอร์นะครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับ แฟรงค์แลมพาร์ดส่งแนวรับมา4คน ก็ ยึดเกือบ คือยึดทั้งชุดเดิมเลยนะครับ นักเตะคนไหนที่ ได้ลงสนามในวันนั้นกับวัตฟอร์ดก็ได้ลงกันทั่วหน้าหมดเลยนะครับเพราะว่า อย่างกิลมอร์เนี่ยลงมาสำรองนะครับ แทนเอ็นโกโลกองเต้ส่วนบาร์คลีย์กับเมสันเมาส์ก็ลงสนามอยู่แล้วนะครับในเกมกับวัตฟอร์ด3แนวรุกก็เหมือนเดิมครับพูลิซิช โอลิวิเยชิลูแล้วก็วิลเลียนนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเชลซีก็ประมาณยึดชุดนี้ ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยโอ้โหมาแบบ คือผมเซอร์ไพรส์เลยนะที่ส่งเบนเตเก้ลงตัวจริงนะแบบเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วโยกจอร์แดนอายูไปเล่นริมเส้นนะ ยัด กองกลางมา5คนเลยมันทำให้เกมเนี่ยเชลซีขึ้นเกมลำบากแต่ว่าเอาครับไป พูดถึงในเกมนะครับนาทีที่6ที่เชลซีได้ประตูขึ้นนำเร็วก็คือมันเป็นจังหวะที่ เกลลี่เคฮิลนะครับอดีตนักเตะเชลซีของเรานะก็คล้ายๆแบบเหมือนวิ่งแล้วมันผิดจังหวะหรืออะไรสักอย่างนะครับทำให้ คงจะผิดจังหวะแล้วทำให้อาการตึงหรืออะไรสักอย่างมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาแล้วก็ ลงไปนอนแล้วทำให้วิลเลียนเล่นบอลต่อเนื่องไปเลยแล้วก็ส่งให้ โอลิเวียชิรู ยิงเข้าไปนะครับนำ 1-0 มันไปตามเกมนะครับคือมันก็ จะโทษเชลซีไม่เตะทิ้งมันก็ไม่ได้นะมันเป็นจังหวะต่อเนื่องพอดีนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีนักเตะเชลซีคนไหนไปทำฟาวล์ด้วยนะครับก็คือเป็นจังหวะที่เจ็บเองของแกรี่เคฮิลนะครับก็เลยเห็นใจไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเชลซีก็บุกต่อนะนาทีที่27คริสเตียนพูลิซิชนำ 2-0 คือผมจะพูดจังหวะตรงเนี้ยครับ จังหวะที่เชลซีนำไปแล้วอ่ะ 2-0 นะครับ คือเหมือนกับคริสตัลพาเลซเนี่ยมันช็อตไปแล้วนะครับคือ เกมเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างจริงๆนะครับคือเชลซี ถ้า เป็นทีมที่แบบว่า แน่นอนกว่านี้แล้วก็สามารถครองบอลได้ดีกว่านี้หรือว่าจังหวะไม่ค่อยผิดพลาดอะไรเลยคือเน้นความชัวร์เนี่ย มันจะไม่ทำให้คริสตัลพาเลซ มีเกมแบบนี้แน่นอนนะครับ มันเลยเป็นที่มาของนาที 34 ที่วิลฟรีดซาฮายิงไกลไปลูกนั้นนะครับ คือลูกเนี่ยมันทำให้เหมือนกับ คริสตัลพาเลซแบบ ฮึดกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับเหมือนนักมวยไปพักแล้วได้น้ำได้ กินได้เตรียมตัวกลับมาอีกรอบนึงอะไรกลับมาชกอีกรอบนึงครับเหมือนคือตอนแรกขึ้นชกแล้วโดนฝ่ายเชลซีเราต่อยจนแบบคือฟกช้ำแล้วแบบ จะแพ้แน่ๆอะไรแบบนี้ครับแต่ว่า พอพักยกไปแล้วแบบเหมือนกับแบบ ช่วง cooling break อะครับมันก็พอกินน้ำไปแล้วกลับมาเนี่ยมันแบบ มันทำให้คริสตัลพาเลซเหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยฟื้นขึ้นมาเลยนะครับ จบครึ่งแรก 2-1 เนี่ย มันเลยทำให้ผมคิดเลยนะครึ่งหลังโอ้โหเอาละคริสตัลพาเลซมาแน่ๆนะครับแบบเนี้ย คือมีโอกาสแน่ครับแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆครับในครึ่งหลังคือคริสตัลพาเลซบุกใส่เลยนะครับ เริ่มเกมมาบีบเชลซีจน ทำอะไรไม่ได้นะสำหรับบิลลี่กิลมอร์คือเหมือนเกมเนี่ยยัดกลางมา5คนของรอยฮัดสันเนี่ยมันทำให้เชลซีไม่มีการส่งบอลที่ง่ายๆเลยนะครับปิดช่อง ทางในการส่งบอลที่มันทำให้เป็นจุดเด่นที่เชลซีทำมาตลอดนะครับแบบ คือขึ้นเกมแบบซ้ายขวาโยกไปโยกมาจ่ายบอลแบบคล้ายๆวนไปวนมานะครับจนเกิดช่องนะเนี่ยครับคือรูปแบบการบุกของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับใน เชลซีชุดปัจจุบันนะครับ เป็นแท็กติกนะ ก็ทำไปทำมาครับคือเหมือนพาเลซก็ทำไม่ได้นะแบบเชลซีก็ช่วยกัน ประคับประคองจนไม่เสียประตูนะ จนแล้วจนรอดครับก็มีการเปลี่ยนตัวนะเอา โอลิเวียชิลูแล้วก็บิลลี่กิลมอร์ออกนะครับแล้วก็ส่ง ทางบาร์คลีย์ออกนะครับแล้วส่งรูเบนลอฟตัสชีกับ แทมมี่เอบราฮัมลงมานะครับขออภัยนะคือบาร์คลีย์กับชิลูออกไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเหมือนกับ ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะแต่ว่าเชลซีมาได้ประตูครับ นำ 3-1 จากแทมมี่เอบราฮัมต้องชม ทางด้านของเบสันเมาส์นะคือตัดบอลจังหวะนั้นแล้วก็ให้กับทางรูเบนลอฟตัสชีนะแล้วก็คล้ายๆส่งบอลแบบยกบอลให้นะครับข้าม ทางกองหลังไปนะครับแล้วก็เข้าทางของแทมมี่เอบราฮัมยิงแล้วก็ยิงโคนเสาเลยนะครับยิงแล้วก็เช็ดเสาเข้าไป 3-1 แต่อึดใจเดียวครับเชลซีเหมือนเดิมเลยครับคริสเตนเซ่นนะพลาดนะครับ ทำให้ ทาง น่าจะเป็นแพทริกแฟร์นันโฮนะที่เปิดบอลเข้าไปนะครับแล้วก็ ปาดเข้ากลางให้คริสเตียองเบนเตเก้ยิงลูกนั้นเข้าไปนะกลางประตูเลยนะครับไล่มา 2-3 คือภาพมันตัดไปที่รอยฮัสสันแบบยิ้มๆเลยนะแบบโอ้โหโดนยังไม่ถึงนาทีเลยมั้งครับโดนนำ 3-1 ไม่ถึงนาทีนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปเนี่ยครับคือตรงเนี้ยครับเป็นความเล็กๆน้อยๆของซีซั่นนี้เนี่ยของเชลซีนะที่ เจอแบบนี้บ่อยนะครับแล้วเสียประตู ทุกเกมก็เพราะแบบนี้แหละครับคือแบบ มันมีจังหวะลักษณะแบบนี้ครับคือความผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมัน จุดเนี้ยผมหวังว่าแลมพาร์ดในซีซั่นหน้าเนี่ยผมว่า น่าจะลดน้อยลงได้นะครับคือแบบ ทำให้ลูกทีมเล่นแบบนี้น้อยลงบ้างนะครับคือหลังจากเนี้ยคือผมว่าซีซั่นหน้าคงจะเสียประตูไม่เยอะแล้วนะคงหวังว่าอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยสัก ไม่ถึง25ประตูหรือ30ประตูก็พอนะครับอย่าเสียเยอะกว่านี้อีกเลยนะครับมัน คือมันไม่ไหวจริงๆนะครับกองหลังเชลซีก็ผัดกันฟอร์มดีฟอร์มตกนะครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับกองหลังเชลซี และหลังจากนั้นนะที่พาเลซ บุกเข้าสายเชลซีครองบอลไม่ค่อยได้นะสำหรับเชลซีก็ เป็นหน้าที่ของ กิลมอร์ครับต้องออกแล้วส่งจอร์จินโญ่ลงมา คือผมชื่นชมตรงจุดหนึ่งที่ว่าถึงแม้ผมไม่ได้ค่อยชอบอะไรนักแต่อย่างเขานะผมพูดมาตลอดนะแต่ว่า ทำให้แดนกลางเชลซีเนี่ยคือมั่นคงนะครับในการส่งบอลนะเอาตรงนี้นะครับจุดนี้ครับ คือจอร์จินโญ่ทำให้เชลซีเนี่ย ในการเก็บบอลหรือครองบอลมั่นคงนะครับแต่ว่ามันก็มีจังหวะบ้างที่จ่ายพลาดนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่ก็จะจ่ายขึ้นหน้าแต่ติดบล็อกแต่ว่า มันก็มาเข้าทางเชลซีอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คล้ายๆพอจอร์จินโญ่ลงไปกลายเป็นเสาหลักเลยครับที่คุมทั้งแดนกลางแล้วก็คุมทั้งแนวรับนะครับที่สั่งการนะครับประมาณนั้นนะครับ สำหรับเชลซีก็เลยเฉียดไปเฉียดมา เชลซีจะ ได้โอกาสนำ 4-2 มันก็ไม่ได้นะมันทำให้คริสตัลพาเลซคล้ายๆแบบ ฮึดเฮือกสุดท้ายนะครับในช่วง 5 นาทีสุดท้ายที่ทดเวลาบาดเจ็บนะครับคือพยายามบุกบุกบุก นะครับมีอยู่ลูกนึงที่วิลฟรีดซาฮาเปิดเข้าไปครับครอสเข้าไปเสาไกลแล้วหม่งกลับมาแล้วโอ้โหแบบ มันเหมือนชนเสานะครับแล้วเด้งออกมา มันโชคดีที่ว่านักเตะคริสตัลพาเลซโถมไปแล้วมัน คือมันเลยไปครับบอลมันย้อนหลังนักเตะของคริสตัลพาเลซแทนครับมันเลยโชคดีไปแล้วก็ พอกลับมาอีกทีนึงภาพมันตัดมาแล้วเบนเตเก้หลุดไปแล้วนะครับแล้วซูม่าสกัดได้ครับ จังหวะสุดท้ายจริงๆครับที่ซูม่าสกัดลูกนั้นแล้วทำให้เชลซีเก็บ3คะแนนนะครับ ออกมาได้จากเซลเฮิร์สปาร์คนะครับมัน คือวันนี้ผมให้เลยครับ Man of the Match คือเคิร์ตซูม่านะแต่อย่างฮูสกอร์ให้วิลเลียนนะแอสซิสต์2ประตูแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับบ่อยนะครับแต่ว่าผมมองเลยครับ จังหวะลูกนั้นเข้าตาที่สุดสำหรับเคิร์ตซูม่า นะครับมีประโยชน์จริงๆนะครับหลังจากนี้นะครับก็คงจะได้ยึดตำแหน่งตัวจริงแน่ๆครับสำหรับกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้นะ ผมก็คิด ให้กำลังใจนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะไม่โดนขายนะหวังว่านะครับนักเตะแบบนี้ควรจะมีอยู่ในทีมบ้างนะครับ ถึงแม้จะฟอร์มจะไม่มั่นคงอะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไงผมก็สนับสนุนให้เซ็นกองหลังมาอยู่ดีนะครับแบบ หานักเตะที่มั่นคงนะครับสำหรับกองหลัง สถิติครับไปดู ก็ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่เชลซีปกตินะ แล้วก็ มัน แย่ตรงที่ว่าเนี่ยครับ ดูฟังทางคริสตัลพาเลซที่ ได้โอกาส13ครั้งเข้ากรอบ4นะครับ เนี่ยครับคือ โอกาสเขาก็มีครับคืออย่างที่ผมบอก ตั้งแต่วิลฟรีดซาฮายิงลูกนั้นโคปะเข้าไป คริสตัลพาเลซมีความหวังทุกนาทีเลยครับเวลาเล่นกับเชลซีนะครับตั้งแต่ตลอด90นาทีหลังจากนั้นนะครับ แล้วเชลซีก็ส่งบอลก็เหมือนเดิมนะครับ เหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ก็ครองบอลคราวนี้อาจจะต่ำกว่าหน่อยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ 60% up นะ 65% อะไรแต่ว่าคราวนี้คือเหมือนคริสตัลพาเลซเขาก็ครองบอลเยอะนะครับก็เลยเหลือ 58.2% ครับ ก็เลยบทสรุปนะครับประมาณนี้ เป็นนัดที่เชลซีมีดวงนะครับและความยอดเยี่ยมของเคิร์ตซูมาทำให้เชลซีได้3แต้ม จากเซลเฮิร์สปาร์คได้นะ ก็เลยทำให้เชลซีขึ้นไปอยู่อันดับ3ชั่วคราวนะครับแล้วก็ ตอนนี้ อาร์เซนอลก็แข่งอยู่นะครับรู้สึกว่าจะนำอยู่ 1-0 นะครับ ประตูจากโอบาเมยองนะ ก็ถ้าอาร์เซนอลชนะได้หรือเลสเตอร์ไม่ชนะก็เชลซีก็จะอยู่อันดับ3ไปนะครับแล้วก็ส่งแรงกดดันไปให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับที่จะเล่นกับ รู้สึกจะ แมนยูจะเล่น พรุ่งนี้มั้งครับ น่าจะเล่นอีกวันหนึ่งครับเนี่ยครับเจอกับนิวเจอกับอ๋อเล่นคืนอีกคืนนึงแล้วพฤหัสเลยครับไปเยือนแอสตันวิลล่านะ โอเคครับโอเค นะครับสำหรับ แมนยูไนเต็ดนะก็ เป็น3แต้มสำคัญนะครับแล้วก็ โชคดีนะครับเชียร์กันจนแบบโอ้โหคือ ง่วงๆอยู่ช่วงท้ายเกมเนี่ยทำให้แฟนเชลซีตื่นเลยครับไม่แบบลุ้นทุกนาทีเลยทุกวินาทีทุกย่างก้าวจริงๆนะครับสำหรับ เกมนี้ครับสำหรับเชลซีก็ เป็นการที่ทำให้นอนหลับฝันดีได้แล้วก็ได้3คะแนนสำคัญมากๆนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ เก็บ3แต้มไปนะครับสำหรับเชลซีก็สำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่วง AfterTheMatch แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมิสเตอร์เชลซีนะครับก็สำหรับวันนี้ หอมปากหอมคอครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในช่วง Before the Match แล้วกับเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ